สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาซ่อมพัดลมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพัดลมนะครับ อาการยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นเก่าเก่าแค่ไหนเรามาดูกันครับ เพื่อนๆครับอันนี้ก็ เป็นรุ่นของ โตชิบ้านะครับ สภาพยังสดชื่นดีอยู่นะครับเนี่ย ตะแกรงก็ยังเป็นเติมเดิมนะครับแล้วก็ใบนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ใบก็น่าจะเป็นของเดิมๆนะครับแต่เอามือจับดูมัน ถ้าแบบนี้เหมือนแกนติดนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับนี่ครับทรงสวยงามมากนะครับซึ่งสภาพโอเค น่าจะใช้ได้อยู่นะครับทีนี้เราก็จะลองมาเสียบปลั๊กกันดู สำหรับสายไฟรุ่นเก่านะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
ปิดก็ปิดนะ
จะไม่มีรอยแตกงาลายงาเลยครับมันจะเป็นยางแบบเหนียว
หลอกเท่านั้นแล้วนะ
สังเกตดูทั้งเส้นเลยครับถ้าหนูไม่แท้นะครับ
เรียนทีเดียว
จะไม่มีรอย แยกหรือรอยแตก
ทำเดียว หลอกเรื่องทำเดียว
ซึ่งเป็น
ยังอยู่
เส้นแม้แต่สายไฟนะครับ จะไม่มีรอยขาดเลยครับ
ไม่เหมือน
เครื่องนี้ไม่น่าต่ำกว่า40ปีนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้น เสียบปลั๊กครับผม
ครับ อย่างไหน
นะครับ
อ๋ออย่างไหนไม่ได้ก็บอก
ก็
แต่ว่าโลก
เหมือนบูทจะติดนิดนึงนะครับ เหมือนจะช้าลงแต่เครื่องนี้เราน่าจะซ่อมง่ายก็คือใช้น้ำมันหยอด แล้วก็ ทำให้แกนมันหนืด มันง่ายยิ่งขึ้นครับน่าจะโอเคแล้วครับผม ครับเดี๋ยวเรามาถอดกันดูนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องเสียบถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อด้านในเพื่อนได้ดูกันว่ารุ่นนี้เขาจะซ่อมกันยังไงแล้วก็เวลามันหนืดนะครับเวลา C มันอ่อนลง ส่วนมาก C นะครับ C จะไม่เสียนะครับ C มันจะดีเลยแหละครับ นี้เราก็จะลองมาซ่อมกันดูรุ่นเก่าๆกันดูเนาะหลังจากที่ เราซ่อมแต่รุ่นใหม่ๆกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับหมุนมาฝั่งนี้ก็กระเด็นออกไปละ โอเค นี่ครับแกนจะขึ้นสนิมนะครับนี่ขึ้นสนิมแล้ว นี่ครับมันหมุนไม่ตามมือนะครับมันจะอยู่ครับผมคือ แกนน่าจะติดนะครับ ถ้าแกนไม่ติดนี่จะหมุนแรงนะครับรุ่นนี้ มีน็อตอยู่3ตัวนะครับแค่นี้แล้วก็เอาน็อตออก โอ้โห งานเข้าครับ เหมือนจะแน่นครับผม เดี๋ยวผมจะใช้น้ำมันโซแลกหยอดนะครับเพราะว่าให้น้ำมันจักรนะครับโซแลกหมดนะครับ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาเอาด้านหลังออกก่อน เราจะมาดูด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังเป็นยังไง ตัวนี้น่าจะเป็น น็อตหรือเปล่าครับ เราต้องส่องดูด้านในว่ามีน็อตหรือเปล่า เป็นหัวจุกครับผม หัวจุกนี้สามารถดึงออกมาได้ แต่ผมว่า แปลกๆอยู่นะลองแย่กันดูกัน มองไม่เห็นนะครับมันเป็นเล็กๆอยู่ด้านใน อ๋อเป็นหัวจุกครับผม ใช้ไขควงปากแบนนะครับแบบนี้ ครับผมนี่ มันเป็นสปริงรัดอยู่ครับ แล้วก็ไขควงเข้าไปแย่ในร่องนี้ก็งัดออกนิดนึง นี่ครับ ก็ ถือว่าเป็นรุ่นเก่าที่หลายๆคนยังไม่เคยเห็นครับเพราะว่า หลายสิบปีแล้วครับผม ถอดด้านหลังออกก่อน นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตดู C นะครับ C จะเป็นตัวกลมๆแบบนี้ ขดลวดตัวเดิมๆของมันนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับผม เดิมหมดทุกอย่างครับ นะครับขดลวดนิดเดียวเองครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเสียแล้วครับขดลวดตัวนี้ เราจะหยอดน้ำมันแต่พอด้านหน้าก็พอนะครับจริงๆเราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดก็พอใช้แปรงนะครับใช้แปรงเบาๆนะครับผมเดี๋ยวอย่าไปโดนขดลวดนะครับ ครับผมก็ ทำการเช็ดจนสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเราก็ใช้ นี่ครับ หยอดไปด้านหลังนิดนึงครับผม ให้มันไหลลงในเบ้านะครับเสร็จแล้วก็ตะแคงลงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันหมุนนะครับ แต่สวิตช์ผมไม่ได้เปิด อ๋อสวิตช์มีปัญหาครับนี่ ครับ ทุกปุ่มยังดีหมดแล้วครับนี่มันยังตั้งอยู่ แต่พัดลมหมุนครับ สรุปตัวนี้นะครับมันไม่เสียนะครับนี่ครับ นี่ถึงว่ากดครับ มันสวิตช์มีปัญหาเป็นบางช่วงนะครับบางช่วงหมุนเองนะครับเมื่อกี้หมุนเองเนาะ แสดงว่าเราต้องแต่งที่สวิตช์ด้วยนะครับทีนี้เราก็ กดหยอดนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับแล้วค่อยแต่ง นี่ครับหมุนได้ตาม2 3 4รอบนี้ก็คือปกติแล้วครับผมน่าจะได้แล้ว นี่ครับ ครับต้องหมุนได้ตามรอบ2รอบนะครับไม่ต่ำกว่า 2-3 รอบเนาะประมาณนี้ โอเคนะครับเครื่องนี้ข้างบนไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรา จะไปซ่อมด้านล่างกันก็คือสวิตช์นะครับเราจะไปถอดดูสวิตช์กันว่า อ๋อตรงนี้แตกด้วยครับนี่ต้องระวังตรงนี้ หักออก
110ใบเลยเหรอ
ตะแกรงก็หักออกจากกันนะครับ
ก็เป็น
เดี๋ยวเราแก้ไขตรงนี้ด้วยครับผม ครับผมก็เราก็จะถอด ด้านข้างนะครับนี่ครับ มันจะมีวงจรบอกด้วยครับนี่
แบงค์ 500กับ1,000แล้ว
ครับ
แบงค์พัน 4,000
เป็นวงจรของเขาเองครับ
4,000 5,000
นี่ไม่เคยถอดเลยนะครับมันคือเครื่องยังดีเลยเดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้ออกว่า
5,100
จะสังเกตดูว่าทำไมพัดลมติดเองได้นะครับ
อันนี้เหรียญอะไรล่ะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ
อันนี้เหรียญอะไรเหรียญ 2 บาทหรือเหรียญ
เหรียญ5
แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่สวิตช์นะครับ
เหรียญ10 บาท
ฮะ
เหรียญ10 บาท
10 บาท
ถอดออกมาครับผม
ก็นี่ไง อันนี้4,000อันนี้4 5,000 5,100
แล้วก็เช็ดดูครับ
5,140 บาทกับ1 บาท 20 สตางค์
เจอปัญหาแล้วครับ นี่ครับ
อันนี้เหรียญ 50 2 เหรียญนี่เป็นบาทหนึ่ง
จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ มันไม่ดีดขึ้นนะครับ
อันนี้เหรียญ 50 2เหรียญเป็นบาทหนึ่งเป็น1 บาท 2 บาท 25 ตังค์
นี่ครับเพื่อนครับ
อันนี้เหรียญนี่
อันนี้
เออ
เบอร์
สี่
1เบอร์3นะครับมันดีดขึ้นอยู่ครับนี่
ห้า
ครับมันดีดขึ้นอยู่
5,104 40
นี่ครับ
42 ลูก
นี่ตัวเบอร์3นะมันดีดขึ้นอยู่
42 25 ตังค์
เดี๋ยวก่อนนะครับผมให้เพื่อนเห็นครับ นี่ครับมันดีดขึ้นอยู่ครับตัวนี้
นี่ล่ะต้องนับอันนี้พร้อม
นะ
อันนี้
เบอร์ 2มันก็ดีดขึ้นอยู่ครับ
40แม่นบอก ฟังที่ได้รู้อันนี้ 40อันนี้บาทหนึ่ง
นี่ครับ แต่เบอร์3นะครับนี่มันจมอยู่ครับนี่
อันนี้รวมกันเป็นบาทหนึ่ง
อันนี้มัน 50ไม่ใช่ 40
มันไม่ออกนี่ครับนี่
ก็รู้แล้ว50 สตางค์บวกกัน
ครับ เวลาเรากดแป๊กขึ้นอันนี้มันไม่ดีดตามเลย
50 ตังค์บวกกันเนี่ยสองอันนี้เป็น 100 100 นี่ก็หมายถึง 50บวก 52 เหรียญนี่เป็นบาทหนึ่งเข้าใจ
นี่ครับ นี่ครับมันไม่ดีดตาม นี่ครับมันอ่อน จึงทำให้พัดลมติดเองนะครับ
บาทหนึ่งนี่บาทหนึ่ง
ปัญหาตรงนี้นะครับส่วนมากมันจะเกิดตรงนี้หักนะครับเนี่ย
บาทหนึ่ง เนี่ยนับเป็นบาทหนึ่งเป็น 25 ตังค์
ครับนี่เห็นรอยร้าวเลยครับ
25บวก25เป็น50 25บวก 25เป็น50เป็น100
นี่ครับรอยร้าวเลย เราก็จะเอา
100 มันถึงอันนี้ 4 เหรียญถึงนับเป็นบาทหนึ่ง
หัวแรงนะครับ ใช้ตะกั่วนะครับ
อันนี้ 2 เหรียญนับเป็นบาทหนึ่ง
บักกีตรงนี้แต่ว่าตอนบักกีเราต้องอ้ามันขึ้นสุดกันนะครับแบบนี้
เหรียญ 50นับเป็นบาทหนึ่ง2เหรียญนับเป็นบาทหนึ่ง
เราต้องดึงให้มันขึ้นใส่สุด
ยกให้ลำ
ครับผม เวลาเราออกนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ
ลำให้
ครับเราบิดให้ตรงนะครับ
รับยาวให้ให้ฟังรับ
ก็เพื่อนๆอยากจะซ่อมก็รื้อแบบนี้เลยครับผม
ทรัพย์ในดินสินในตมยังไง
นี่ครับ
นะ
ก็ค่อยๆดึงออกครับ
ทรัพย์ในดินสินในตม
ตอนใส่นะครับมันจะใส่ยาก เพราะว่ามันต้องใจเย็นจริงครับผม
ทรัพย์ในดินสินในตม ทรัพย์ในสินขอจะมาสินในตม ตมอมตม ตมตมยังไงวะ ตอมอตรง ซับในมีสิทธิ์มาตรง
โอ้ย
มันไม่ออก
ไอ้คำพูด
ครับต้องอันนี้หงายไว้เหมือนเดิมนะครับอย่าไปจับมันนะครับ
แม่นอยู่หลัง
เราจะมาซ่อมตัวนี้กันครับนี่ครับตัวมันหักไง เพราะว่าเราซ่อมข้างในแบบนี้มันไม่ได้ครับมันไม่ผ่านแต่เรา แกะออกมาแล้วก็ซ่อมใหม่เลยครับผม ถ้าเกิดว่าทำดีมันก็ได้นานครับคือเราต้องซ่อมให้ดีๆนะครับงั้นจะหายมาอย่างนี้เนาะ อย่าคว่ำลงนะครับนี่ครับตัวนี้ไอตัวสำคัญครับนี่ตัวเนี้ยตัวกลางเนี่ยมันจะโยกไปโยกมา
นี่ไง
นี่แล้วก็
อยู่ในคลิปมีนี่ดู
จัดการ
มีให้รำ
ตามให้รั่ว
ใส่เข้าไป
ไอ้แต่เขียนมันยุให้ลำตามให้แทง ยุให้ลำตามให้รั่ว คนละความหมายเลย
เอาเขียนไหมอ่ะ
มันเผากัน ดูไปเรื่อยๆกันนะ จีนเนี่ยน่ะ น้าเผากินแล้วนะ โอ้ก็ชอบแล้วก็ดาวอีก
เอาแล้วครับผมเข้ายากมาก ต้องใช้เทคนิคแล้วครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆจับอย่างนี้นะครับ
เพราะเราพลิกไปตากให้ฝนตกเหรอ
พอมันเข้าฝั่งหนึ่งแล้วก็ค่อยมาไล่อีกฝั่งหนึ่งครับ สิ่งสำคัญที่เราจะมีก็คือไขควงปากแบนนะครับไว้เคลียร์ตัวไหนมันไม่เข้านะครับ เราหันมาดูฝั่งนี้ เราจะรู้ว่าตัวไหนมันตรงไม่ตรงครับปุ๊บ ถ้าเรากดดังแป๊กนี้แสดงว่ากดอยู่เลยครับผมกดให้นิ่งเลยนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ไขควง ครีมนะครับเราเตรียมไว้คอยก่อนเลยครับบิดช่วงนี้นะครับให้มันล็อกกัน บิดนี้ครับ
แมงปองใส่
โอเคนะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วครับเราลองมากดในตัวที่มันเสียนะครับว่ามันจะเด้งขึ้นไหมครับปุ๊บนี่ครับ โอเคเรียบร้อยครับได้ผลครับผมเพื่อนครับผมเอาตัวนี้มาใส่ครับแต่ว่า ลองจะบังรูนะครับนะ น่าจะได้นะครับเพราะว่า ตัวนี้มันยังแข็งอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเลยครับเพื่อนครับก็ นี่ครับ มันอ้าได้แล้วครับผมอ้าสูงเลยครับ นี่ครับ ครับ โอเคนะครับน่าจะสำเร็จแล้วนะครับผมก็ถอดแล้วก็ประกอบใส่ทีนี้เราก็ ประกอบใส่เครื่องเลยนะครับแล้วก็มาทดลองกันอีกรอบนึงนะครับครับก็ ตรงที่มันหักนะผมใช้ตัวรัดนะครับรัดไว้นี่ครับมันหักตรงนี้พอดี รัดตรงนี้ด้วยนะครับทีนี้ สวิตช์ตัวเบอร์1นะครับ นี่ครับ ลองเสียบปลั๊กดูครับนะครับกดดู โอเคนะครับลองกดสายดูครับ สำหรับพัดลมตัวนี้เป็นโตชิบ้ารุ่นเก่านะครับ นี่ยังแรงอยู่เลยครับ เบอร์1ก็ยังแรงนะครับนี่ เดิมๆทุกอย่างครับ ไม่ว่าตะแกรงด้านหลังแล้วก็ตัวนี้นะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ ก็คือ เป็นรุ่นของมันเองนะครับ แล้วก็ขดลวดนะครับ ตัวนี้เสียที่สวิตช์นะครับ เบอร์1หักนะครับ ผมก็ใช้ตัวเดิมนะครับ มาหักออกนะครับ หักเอาตัวนี้นี่ครับ แกะเอาเลยครับ แกะเอาทั้งแผงมาแล้วก็เอาไปเชื่อมใหม่นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินี่ครับนี่ครับ สำหรับตัวนี้น่าจะเป็นที่สวิตช์ค้างแล้วมันทำงานตลอดนะครับ เจ้าของอ่าน ไม่กล้าใช้นะครับ เพราะว่าใช้ไปกลัวช็อตนะครับ ก็เลย ทิ้งไว้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับโตชิบ้ารุ่นเก่านะครับ มาฝากเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนาะ ถ้ามีประโยชน์กดติดตามด้านล่างแล้วกดรูปกระดิ่งไว้นะครับขอบคุณเพื่อนๆใหม่ๆทุกท่านเลยครับขอบคุณเพื่อนทางด้าน ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้เพื่อนบ้านทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีพัดลมดีๆมาซ่อมจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนๆตลอดนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ